เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่บอกว่ามันเริ่มลงแม่น้ำโขงแล้ว คือช่วงนั้นเราก็หยุดเราไม่ได้ทำอะไร
แต่มันมีผลกระทบไหม ถ้าเราลงไปใช้น้ำโขงมันอาจจะมีผลกระทบ
เออก็ก็อยากก็อยากให้ตุอยากให้ตรวจอยู่เพราะว่าอยากรู้จักนะนะ เพราะว่าเฮาเฮาก็อยู่ตามธรรมชาติของเฮาเนาะบ่จักว่ามันมันสิมีหยัง เกิดขึ้นแด่หั้นนะ มันสิมีหยังมานำแม่น้ำแด่
แต่ละ ยุคมันก็เปลี่ยนไปแต่ก่อนยุคก่อนนี่มันมันไม่มีสาร มันที่สะอาดที่สุดก็คือน้ำโขงปลา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับเข้าสู่ผังรายการปกตินะคะ ไทย พี บี เอส ยังคงติดตามวาระจากชุมชนท้องถิ่นค่ะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบกันเช่นเคยในเสียงเปลี่ยนเมืองกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์และนักข่าวพลเมืองจากทั่วประเทศนะคะ เมื่อสักครู่เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินคือเสียงคนริมโขงค่ะ บอกว่ายุคก่อนไม่มีสารสะอาดสุดคือแม่น้ำโขงของเราเนี่ยแหละค่ะ และมีเสียงความกังวลจากเกษตรกรในพื้นที่บอกว่าการปนเปื้อนที่เกิดขึ้นมันอาจจะกระทบต่อการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ นี่เป็นเรื่องราวคนโขงสารหนู โดยเฉพาะในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคอีสานเป็นเรื่องใหญ่ที่อยากจะชวนคุณผู้ชมติดตามกันตลอดทั้งรายการวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงแม่น้ำโขง ดูที่มาที่ไปค่ะ แม่น้ำโขงไหลผ่าน แปด จังหวัดของประเทศไทยนะคะ จุดแรกที่เข้ามาผ่านฝั่งในประเทศไทยคือที่จังหวัดเชียงรายค่ะ จากนั้นแม่น้ำโขงจะไหลออกสปป.ลาว แล้วก็กลับมาโผล่ชายแดนไทยลาวอีกครั้งในพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ไล่ลงมาที่มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะคะ ก่อนที่จะไหลออกสปป.ลาว แล้วก็ไปต่อที่กัมพูชา ทุกครั้งที่มีความเปลี่ยนแปลงหรือผลกระทบใดๆเกิดขึ้นกับแม่น้ำโขง ประชาชนริมสองฝั่งทั้งลุ่มน้ำโขงเหนือและลุ่มน้ำโขงอีสานย่อมได้รับผลกระทบแน่ๆค่ะรวมถึงล่าสุดที่มีการตรวจสอบสารหนูปนเปื้อนในแม่น้ำโขงเกินค่ามาตรฐานนะคะ เรื่องนี้นักข่าวพลเมืองคุณพัฒนะพิมพ์แน่นจากนครพนมโฟกัส ลงพื้นที่ฟังเสียงความกังวลใจของชาวบ้านค่ะ
หลายพื้นที่ที่บริเวณริมโขงจังหวัดนครพนมนะครับชาวบ้านได้ทำการปรับสภาพเพื่อที่จะทำแปลงปลูกผักส่งขายในช่วงเทศกาลปีใหม่แน่นอนว่านะครับน้ำส่วนใหญ่ที่ใช้ในการรดน้ำผักเนี่ยก็จะถูกดูดขึ้นจากแม่น้ำโขงด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าควรจะมีการ action หรือสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้มากกว่านี้ครับ
ยุคมันก็เปลี่ยนไปแต่ก่อนยุคก่อนนี่มันมันไม่มีสาร มันที่สะอาดที่สุดก็คือน้ำโขงปลา เราเราก็มองไม่เห็นเนาะของพวกนี้ มันมันน้ำมันไหลไปเรื่อยๆมันก็อาจจะไปน้ำน้ำก็ได้มันอาจจะ มีแต่มันอาจจะไม่ถึงขนาด อันตรายขนาดนั้นมั้งแต่คนบางคนเขาก็รู้แต่เขาก็กิน เพราะว่ามันเป็นของธรรมดาธรรมดาอาจจะธรรมชาติเอาช่างมันเถอะ กินเพราะว่า มันปลาปลาน้ำไหลนี่มันจะดีกว่ามันมันมันไม่ขังไงถึงจะมีสารมันก็ต้องไปกับน้ำอยู่แล้ว เขาคงจะคิดอย่างนี้ทุกคนเขาก็กินกัน
คนในพื้นที่ก็รู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบให้กับการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างนี้ครับ ก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับ ออกมาช่วยชี้แจงให้ประชาชนเกษตรกรได้รับทราบครับ ว่าความเป็นไปเป็นมาอย่างไรเพื่อ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรได้ปลูกผักสวนครัวต่อไปครับ
สามสิบปีแล้วค่ะ ที่ทำตรงนี้ ก็เช่าเขาเหมือนเดิมจ้ะ ก็มีเหมือนกันค่ะ อุปสรรค เพราะว่าเรา ต้องขออนุญาตเขาทำก่อน ทำบาดาลก็แพงเหมือนกันค่ะ ถ้ามันมีจริงๆก็เลิกทำค่ะ เลิกทำสวนไปเลย เพราะว่าเราไม่มีมาตรการอะไรรองรับ
แม้มีข้อมูลว่าการตรวจวัดคุณภาพน้ำและดินอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับแต่ชุมชนริมโขงสายน้ำนานาชาติแห่งนี้ก็จะต้องเผชิญกับความท้าทายอยู่ตลอดเวลาทั้งความผันผวนขึ้นลงของน้ำปลาจะมีจำนวนน้อยลงหรือแม้กระทั่งการปนเปื้อนของสารพิษในน้ำทั้งหมดนี้นะครับส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและการใช้ชีวิตของพี่น้องชาวริมโขงที่จะต้องท้าทายและก็รับมืออยู่ตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญกับชาวบ้านริมโขงและชาวนครพนม นั่นเพราะว่าพื้นที่หนึ่งในสามของจังหวัดนครพนมเป็นพื้นที่ที่ทอดยาวแล้วติดกับแม่น้ำโขงค่ะ ได้แก่อำเภอเมืองนครพนม อำเภอธาตุพนม อำเภอบ้านแพง รวมถึงที่อำเภอท่าอุเทนด้วยนะคะสำหรับคนนครพนมแม่น้ำโขงเป็นทั้งแหล่งอาหารมีพื้นที่ปลูกพืชผักระยะสั้นหลังน้ำลดค่ะ มีการเลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขา แม่น้ำโขงเป็นแหล่งหาปลาตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีร้านอาหารผู้ประกอบการท้องถิ่นจำนวนมากค่ะ ชาวบ้านก็เลยกังวลว่าการปนเปื้อนที่เกิดขึ้นจะกระทบกับพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อมูลจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ เก้า อุดรธานีค่ะ พบการปนเปื้อนสารหนูเกินค่ามาตรฐานที่กำหนด ห้า พื้นที่จุดตรวจนะคะ ปกติค่าสารหนูในน้ำค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ห้า จุดที่พบการปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานการตรวจสอบในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ที่เลยพบ สอง จุดนะคะ พบค่าสารหนู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม มิลลิกรัมต่อลิตร นั่นคือที่ตำบลปักตม อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และบริเวณแก่งคุดคู้ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ส่วนอีก สาม จุดที่เหลือก็คือที่ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย พบค่าสารหนู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะอีกจุดคือบริเวณวัดโพธารามตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ พบค่าสารหนู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า มิลลิกรัมต่อลิตร ส่วนที่บริเวณดอนหมากกระทัน บ้านหนองจันตำบลท่าค้อ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม จุดนั้นก็มีค่าสารหนูอยู่ที่ ศู นย์จุดศูนย์หนึ่งหก มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยณรงค์เศรษฐเชื้ออาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อาจารย์มีข้อสังเกตถึงต้นตอสาเหตุการปนเปื้อนนะคะ ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ตะกอนดินที่เกิดจากน้ำที่ไหลเชี่ยว เพราะแม่น้ำโขงเป็นสายน้ำนานาชาติค่ะ มีประเทศผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตอนบนของแม่น้ำอาจมีต้นตอการเกิดกิจการกิจกรรมบางอย่าง ซึ่งต้องมีการตรวจสอบและป้องกันเพื่อลดผลกระทบต่อคนท้ายน้ำค่ะ
การพบสารหนูในแม่น้ำโขงนี่มาจากการที่แม่น้ำพัดเชี่ยวแรงแล้วก็พัดเอา สารหนูที่อยู่ในท้องน้ำขึ้นมาด้วยเนี่ยอันนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคือถ้าบอกว่าสารหนูมีตามธรรมชาติและมีการ พัดน้ำโขงไหลเชี่ยวแรงเนื่องจากน้ำเยอะแล้วพัด เอาสารหนูขึ้นมาเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นทุกปีผมคิดว่านี่เป็นเป็นอะไรครับเป็น question mark ใหญ่เลยก็คือว่ามันมีกิจกรรมอะไรของมนุษย์ซึ่งมันทำให้สารหนูไหลลงมาปนเปื้อนในแม่น้ำโขงในแถบนี้ครับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะก็คือเรื่องของ หนึ่ง น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยคือแหล่งอุปโภคบริโภคที่สำคัญของคนริมแม่น้ำโขง เมืองใหญ่ๆต่างๆก็ใช้ น้ำดิบจากแม่น้ำโขง มาผลิตน้ำประปาแล้วก็คนริมฝั่งแม่น้ำโขงก็ ดื่มน้ำใช้น้ำจาก แม่น้ำโขง คนแม่น้ำโขงก็ยังลงไปสัมผัสแม่น้ำโขงซึ่ง สารหนูเกินค่ามาตรฐานเนี่ยคุณต้องห้ามสัมผัสนะ นะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนริมแม่น้ำโขงตอนนี้อยู่กับความเสี่ยงซึ่งผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือรัฐต้อง เฝ้าระวังเช่นมีการตรวจ การปนเปื้อนของสารหนูใน ผลผลิตทางการ ทางการเกษตรที่ผลิตจากริมแม่น้ำโขงด้วย เข้มตรวจเข้มน้ำประปาที่ผลิตที่ใช้น้ำ ดิบจากแม่น้ำโขงแล้วก็ รัฐจะต้องเปิดเผยข้อมูลอย่างรวดเร็วเมื่อพบว่า แม่น้ำ มีความ